บายดีพี่น้อง น้องกรเพิ่นมี หมู่เล่นใหม่แล้วเล่นกับอาหน้าบัดนี้ ไปมิ่นมาเขาโรงเรียน
จังหวะ
เพราะ ไปเถิด เอาผ้ามาเช็ดหมูกให้คนนี่ โอ้พากันเล่นทราย ขี้หมูกก็ย่อยยับยังอยู่ มันออกบนเนี่ย ก่อนสบายดี หันหน้ามาพี่ที่ <laughs> หันหลังมันจะมาสบายดีโอ้ย หันหน้ามา เจ้าทำไพ่กับแม่มาเลย เห็นบอกหัวไดโนเสาร์น่ะดำ น้องน้ำนี่ไงข้างหลังนี่ นี่นี่นี่ ใช่ เอาให้น้ำไหมลูก เอาให้น้ำหน่อย ไดโนเสาร์นะ อ่ะ เช็ดมูกหน่อย เอาเสื้อเช็ด เอาไงหลังด้วยก่อน
นี่อย่าเล่นก้อนหิน
อย่าเล่นดินอย่าเล่นหินลูก ร้อย ไปถอน จีมา ก่อนเอาเสื้อเช็ดมูกนี่
กินเจมัน
แกงแล้วได้กันจีกินกันนะ
ไม่เป็นอะไร
กินพ่อกับบ่กินเจเลย
เปิ้น ก็มีแต่โตแล้วไปสิกินน้ำ
ข้อยก็ว่ากินกับแจ่วเลย
ลุงกินเป็นบ่ลุง
กินบ่เป็นแล้วบ่มีผัก
อืม
เขาเจ้าสิบ่กินน้ำเฮาดอกเนาะเขาเนาะ
เอายาให้กินให้จ้าคิดว่าจังได หนาว เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่ไผสิปรับอากาศนำทัน
แกงไว้มาสุดน้ำเหรอแกงไว้มาสุดน้ำ
พอได้จับ
อืม
ต้มให้เอ้ย
อันนั้นก็บ่มี จะดังก็บ่มีสิไปแกงนั่นน่ะ
อะไร แกงใส่ยานาง
อืม
อืม
เหมือนแกงหน่อไม้นี่แหละ
อืม
มาพี่น้องหน้ามาพี่ลงมา น้องไปนำนะ
อันนี้ใบยานางหรือใบยางจืด
ฮะ
ใบยานางบ่อยนะ
ยังจืด
อันนี้ไหน ลุงเอามาบ่
อืม
บ่ลุง
ไม่ไม่ใช่
ใบยานางเนาะ
ไผมาถึงบ่ได้
ไม่รู้
ยังจืดคือสิใบน้อยแท้
ใบยานางอะนะ
เนาะ
อืม
ทำไมยังจืดมันก็ใหญ่เนาะ
ครับ
ใหญ่นะมันก็หนานะ
อืม
อันนี้บางๆจ้ะ
ใบยานางแต่มันกรอบแล้วนะ
ดูคันยางจืดก็บ่เป็นหยังดอกแกงสิโลด
ว้าวมันจะแซ่บเลย โอเค
แต่ต้มกินก็ยังกิน
<coughs>
ไม่โดนไม่โดน
ว่าคือกับแม่มันสู้เว้ยมันไม่ลงมาบ่
ว้าย
ของที่ร้อง
มันเข้าบ่เลิก มาเล่นทรายพี่ลูกมาเล่นทรายเพื่อกันมาเล่นทรายมา
พี่ไม่จะตีหนู
น้องหยอก
หมดแล้ว
ฮะ ปวดเหี่ยวก็แก้ทรง
อืม มาอะไรคนเดียว
อืม
เยอะแล้ว
อ้าว
พูดสุดก็ออกเลย
คนเดียวทำไมไม่นั้นหรอก แก้เก่งว่ะ
ฮะ
อะไรว่าพูดเป็นแต่
เจ็บ
สอนไม่เป็นบ่
อืม
เจ็บ
เออจะเก็บใส่อันนั้นใส่ขวดเด้น้ำเพิ่นจะเก็บใส่ขวด เพิ่นเคยเก็บมัน เก็บหอยใส่ขวดเกอมิน เห็นขวดไหมอ่ะ อืม เอามา
อืม อืม
แต่ว่ามีเหือไม่แห้งแต่แกงเหยาะถั่วเผา เอาพี่มาลูกมา ขวดแพ้เอาขึ้นทึง มินนี่เสื่องนอกมาจักหั่น แม่นบ่ แม่นอะดี เล็ดมือว่าในเสื่องนอกไว้ค่ะ
อืม
นอกเลยจืดแท้
มาพาน้องมาทางนี้ลูกพาน้องขึ้นมา
พาน้องมาลูกยันรถมัน รถมากเขาก็เหยียบร้อยเลย พี่มาถอกเล่นกับบักบู้พี่ไอ้ก้อน บางกรอนพี่พี่มาเล่นพี่มา
อืมอ่าโอ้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  มันเขี้ยวเว้ย
เออปุ๊บยันโดนลูกหลง บอกอยู่ว่าปวดเหนียวเหนียวโลด <laughs>
ยำ เอายำ น้ำ
ไม่เหมือนจะฝนจะฝนแล้วนี่นะ
โอ้ยมันตกแล้วลุง
ไม่เคยฟื้นเลยตั้งแต่ นั้นมาปีมายังไม่ตกเลยบอก
ยังตก
แล้วว่าตอนนั้นตก
คันยังว่าตกกับบ่บ่ตกนี่ตกสองสามเมตร
อืม
มันก็บ่แม่นแล้วเนาะ
ตอนนี้เจนนท์โทรมาว่าตอนที่ว่าฟ้าร้องตอนนั้นน่ะ
ร้องห้องอยู่ห่านั่น
อืม
แต่บ่มีฝน
อย่าโยนใส่เอื้อยลูก
อืม
มันตกก็อยากตกก็ตกมาโลดอย่าพาบัดงานปฏิมาตกมาพูดเด้
อืมฝนรินเนาะ
ตกก็ตกตอนนี้ให้โอกาส
นู่
เอาละ เต็นท์เต็นท์ไปเอาที่ไหนล่ะงั้นน่ะพวกเรา
นะลุง
ไปนั่นเขามาบอกหรือว่าไง
เอาหยัง
ไปเช่าหรือว่าอะไร
เช่า
อืมเต็นท์น่ะ
ในบ้านเฮาแน่แล้วก็ มันมีหลายบ่อนอยู่
อืม นี่ไงเสียอะไรเสียพุทธบ่ เสียพุทธบริการนะ
อืม
เออเสียพุทธบริการ ฮะ
ปีนี้เจ้าก็เราเราเลื่อนตำแหน่งขึ้นเลย
ไม่หรอกเป็นไรแล้ว
เราเป็น
กลายจะเป็นพ่อบ้านแล้วบอก เป็นสารวัตรกลายเป็นพ่อบ้านแล้ว อันนั้นว่าแต่น้องมินจะนอนนี่ด้วยกับเพื่อนค่อยเทนเห็นสาว่าจะทำเทนว่าเจ้าสินอนใส่ใช่
อืม
อ่าที่ไหนได้แม่พาไปบ้าน ไปเลย
เรานอนสามคืนบ่ได้มาลาดเอื้อยอ้าย
อืม
มานอนตั้งแต่วันศุกร์
แต่วันประหัส
ปกติ
บอก
มาแต่วันประหัส
ปกติมันสินอนคืนเดียว
อืม
มาแต่วันพฤหัสบ่เฮ้ย
มาวันพุธกับวันพระ
พฤหัสศุกร์เสาร์
โยนเลยโยน
วันนี้อาทิตย์เนาะ
เออมันมานอนแต่วันพฤหัส
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์สี่วันนะ สามวัน
อืม
ได้สามคืน เนี่ย ว่าคืนนี้เจ้าจะนอนที่ไหนบอก แต่เจ้าของไม่ได้นอนครับ
อืมจงได้ถามว่า ญาตินอนในห้องบ่จัก
โยนเลยโยนเลย
อืม
ถามอ้ายว่าสินอนอยู่เทิงหรือสินอนในห้องบ่จัก
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าว่าอ้ายก็มาถามไอ้ติ้งนอนข้างบนหรือนอน ในห้อง
อืม
นอนในนี่แล้วอ่ะ ระวังเด้อดำ
เกือบ ดีนะหลบทัน
เอาแล้วยัง
เอาได้ขึ้นเด้อ
ไหนไปส่งที่ตัวอะไรอยู่ไหนไม่รู้ไหนให้ไปส่งเสื้อผ้าแม่เองอยู่ไหน นั่นนะครับ ส่งเสื้อผ้าแม่อยู่ไหนหลังบ้านบ่ ใช่ไหม ส่งเสื้อผ้าเจนอนอยู่ไหนข้างหลังบ่
อืม ในล้างอะไรแล้วแถวล้างตู้แถวนั่นแหละ
นี่
แพ้กันอยู่แถวนั่นแหละคือว่ามันฉากแม่นอยู่
บ่
เออเข้าไปที่นี่เลยแล้วก็เปิดประตูออกเปิดได้พร้อม
เนี่ยอ่าบัดนอนเลย
เพราะว่าน้ำ ไดมันเตะเอานะเอาไดลง เอ้า ล่มทับสัน มานี่เล่นกับอาน้ำ เปิดมีหมู่เล่น เอื้อยเมื่อเขาโรงเรียนเอื้อมินเมื่อเขาโรงเรียน เอ้า รักมันถือเอื้อยนะลูกเด้อ
ถ้าให้น้องเสร็จแล้วต้องรีบหลบ
อืม
เดี๋ยวจะไปหลบหลังไอ้ทิ้ง
<laughs>
นั่นไงนั่นไง
เอา ไปเอาเอง เอื้อยอ้ายเมื่อกันเงียบอีกแล้วนี่ เอื้อยอ้ายมาบ่พอเดือนซ้ำ เดี๋ยวก็กลับเลย เปิดเทอมเร็ว ไปแล้วพี่น้องจ้าเนาะฝากเบิ่งฝากชมนี่เด้อฝากเป็นกำลังใจ
เยอะเลยเยอะเลย
เก็บเอง
ก่อนที่จะเก็บบีมองหาหนูด้วยนะ
กลัวพี่แย่งบ่
นู่นไปกว่าเดิม
โยนมาเทิงโยนมาเทิง โยนลงหลุมเด้อโหลดเหยียบร้อยมันนะหาก่อน